สวัสดีครับ ผม Mister Blue นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Last Night in Soho ฝันหลอนที่ soho เป็นแนวดราม่า สยองขวัญ ปริศนา จิตวิทยา ฆาตกรรมนะครับ เป็นผลงานของผู้กำกับเอ็ดการ์ ไรท์นะครับ ซึ่งเคยมีผลงานอย่าง Shaun of the Dead Hot Fuzz The World's End และก็ Baby Driver นะครับ หนังเรื่องล่าสุดของผู้กำกับฝีมือดีเอ็ดการ์ ไรท์ครั้งนี้พาไปสัมผัสลอนดอนยุค หกสิบ ผ่านตัวละครเอโลอีสที่ใฝ่ฝันอยากเป็นดีไซเนอร์ ชอบในการตัดเย็บเสื้อผ้าใส่เองเหมือนแม่กับยาย เธอได้ทุนไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยแฟชั่นลอนดอน ก่อนเดินทางเนี่ยยายกังวลว่าหลานจะอยู่คนเดียวไม่ได้ เลยเตือนอะไรหลาย ๆ อย่าง เธอก็อาอืมตามภาษาวัยรุ่น เหตุการณ์เริ่มขึ้นเมื่อเธอไปเช่าห้องพักที่ soho เมื่อเธอนอนลงบนที่นอนก็เหมือนหลุดไปอยู่ในยุค หกสิบ เธอพบกับแซนดี้หญิงสาวที่มีความฝันอยากเป็นนักร้องนักแสดง เอโลอีสตื่นเต้นกับการดูฝันของเธอ แต่พอผ่านไปหลายวันเธอเริ่มรู้สึกไม่เหมือนที่คิดไว้ และเริ่มเห็นภาพหลอนหรือสิ่งที่ไม่ปกติรอบตัวเธอ เธอเลยพยายามสืบเรื่องราวของแซนดี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอในอดีตกันแน่ หลังดูจบนะครับเกินคาดมากเลยนะ เพราะช่วงแรกเนี่ยหนังค่อนข้างเรื่อยๆ เหมือนเสพบรรยากาศยุค หกสิบ ซึ่งผู้กำกับเก็บรายละเอียดดีมาก รวมถึง location สถานที่เหมือนหลุดไปอยู่ในยุคนั้นเลย หนังเริ่มมีปริศนาให้เราตามเหตุการณ์ที่เอโลอีสฝันทำให้หนังดูน่าสนใจชวนสงสัยและติดตามไปกับความฝันของเธอที่รู้สึกว่าไม่ปกติ มีความตื่นเต้นลุ้นระทึกและพลิกไปพลิกมาได้ถูกจังหวะทำให้ผมอึ้งอยู่ไม่น้อยนะ และบทสรุปของเรื่องเนี่ยจบได้ดี ได้เข้าใจถึงการกระทำของแซนดี้ถือว่าเซอร์ไพรส์เพราะหนังปูมาชัดเจนว่าต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน กลายเป็นว่าพลิกหักมุมได้โอเค ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดเลยครับ ในส่วนงานภาพ production นะครับมาตรฐานนะ เรื่องนี้มีสีสันสุดฉาด ถ้าชอบบรรยากาศลอนดอนยุค หกสิบ ถูกใจแน่นอน มีความเป็น musical นิดๆ ให้อารมณ์ยุคนั้นดี หนังให้เห็นมุมมองที่ไม่เคยเห็นในลอนดอน ซึ่งที่ที่เอโลอีสอยู่เนี่ยมีความวังเวงไม่ปลอดภัยอยู่จริงๆ หนังยังคงสไตล์เอ็กการ์ไรท์เหมือนเดิมนะครับ แต่ต่างจากผลงานก่อนตรงที่เรื่องนี้มีความเป็นดราม่าสยองขวัญ ซึ่งส่วนใหญ่ผลงานของเอ็กการ์ไรท์เนี่ยจะเป็นแนวตลกแอคชั่นไอเดียแหวกมากกว่า เรื่องนี้เลยใหม่สำหรับผู้กำกับแต่ประสบความสำเร็จมากเลยนะ ยังฝีมือดีไม่มีตกครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับแสดงได้ดีทุกคนนะเอนยาเทเลอร์จอยเนี่ยออร่าเด่นมีเสน่ห์มาก และบทเป็นแซนดี้นะ หญิงสาวที่เอโลอีสพบในฝันแสดงโดยโทมัสซินแมคเคนซี่ คนนี้ผมไม่รู้จักนะ แต่บทของเธอมีเอกลักษณ์เพราะมีสัมผัสวิเศษ เห็นแม่ที่เสียชีวิตในกระจก และต้องแบกรับกับภาพหลอนที่เจอในฝัน ซึ่งเรื่องเล่นกับสภาพจิตใจของตัวละครอยู่ แมตต์สมิธนะครับชายที่ปั้นแซนดี้ให้เป็นดาวนะภายนอกดูสุขุมใจดีนะ แต่จริงๆร้ายกว่าที่คิดไว้นะครับ เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องที่ทำให้เอโลอีสต้องสืบหาความจริงเกี่ยวกับแซนดี้ครับ สรุปนะครับ ถ้าชอบแนวสยองขวัญปริศนาที่นำเสนอกลิ่นอายยุค หกสิบ ผมแนะนำดูจบเกินคาดกว่าที่คิดไว้เสียดายหนังไม่ได้ดึงดูดคนดูเท่าไหร่ เพราะตัวหนังไม่ได้ตลาดมากทำให้ไม่ค่อยทำเงิน ทั้งที่หนังโอเคมากเลยนะ ตอนเห็นโปสเตอร์ผมนึกว่าอลิซาเบธโอเซนเล่นกับเอยาเทเลอร์จอยนะเนี่ย จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวหนังในวันนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review และนิยายรีวิวเด็กดีด้วยนะ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？